สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ป้ามาเจอขอนมหาสมบัติ <laughs> ทุกคนดูสิ มันไม่ใช่หาง่ายๆนะ กว่าที่มันจะผุย่อยสลายแบบนี้ นะคะ โอ้โห ดูดีๆมันก็เป็นศิลป์เด้อทุกคน นะคะ ขอนค่ะขอน แต่กับระเบิดเยอะมากตรงนี้นะคะ น้องหมาน้องแมว วันนี้มาเจอกลุ่มเขามาเทรนนิ่งกันเนาะเขาวิ่งนะคะ น้องๆเขาก็ป้าไม่รู้ เขาบอกว่ามาดามระวังนะ มีเพื่อนวิ่งมา นี่เลย เมื่อกี้ก็เจอกลุ่มอินเดียนะคะ แล้วก็ เบลด้วยนะคะ ก็เลยจอดคุยกัน แหมโชว์ ฉันไม่ใช่คนบ้า <laughs> เลยบอกเขาแนะนำตัว ให้เขา เขาก็ขอดู YouTube เรา เขาก็ถ่ายรูปไป เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะติดตาม นะคะ นี่เลย น้องแข็งวิ่งค่ะ น้องแข็งวิ่งเนาะ ตรงนี้เป็นจุดปล่อย รถ <laughs> เอาอีกแล้ว ป้าพูดผิด เอา น้องเป็นตะคริว น้องเป็นตะคริว เนี่ยค่ะ เฟเดริก อะไรนะ รถกระเช้า กระเช้า กระเช้า โอ้ย ป้าแมว ทุกคน จะทำอะไรได้ ขี้หลงขี้ลืม ขี้หลงขี้ลืมค่ะ จะไม่ไหวแล้ว จำได้แป๊บเดียว จำได้แป๊บเดียวแล้วป้าก็ เดี๋ยวหลบไปฝั่งซ้ายนะคะ เผื่อเขาจะวิ่งมาด้านหลังป้าเนาะ ทุกคนเนาะ ก็มาชมนะคะ มาเดินออกกำลังกายกับป้า เมื่อกี้กลุ่มนั้นเขาไปทางโน้นแล้วเขาก็หาทางลัดนะคะ เขาก็ลงไปแต่ป้าไม่ลงแล้ว ตรงโน้นป้าจะเดินหน้านะคะ ทุกคน เดินหน้า ชมใบไม้เนาะ น้องๆวิ่งมาแล้วนะคะ ป้าหลบเด้อ ป้าหลบนะคะ ป้าหลบ น้องวิ่งอยู่ เขาน่าจะส่งไป แข่งขันเนาะ เหมือนเขาตั้งแคมป์อ่ะ เหมือนเขามีแคมป์ เมื่อกี้น้องในกลุ่มนั้นเขาเดินขึ้นตรงนี้ เขาเก่ง ชันทุกคนแต่ป้าไม่กล้า ป้าไปที่สั้นๆตรงนู้นนะคะ น้องเขาขึ้นตรงนี้กัน มันจะลื่น นะคะ มันจะลื่นนะคะ ชัน ต้องวัยรุ่นเนาะ แต่ถ้าจำเป็นป้าก็ได้ทุกคน ซิกแซกเอานะคะ ซิกแซกซิกแซก ถ้าซิกแซกอะจะรอดนะคะ ถ้าเราขึ้นตรงๆเนี่ยไม่ได้นะคะ จะขึ้นซิกแซกเหมือนงู มันล้อรถเหมือนอะไรเลยนะคะ โอ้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 น้องวิ่งทุกคน มีคนจับเวลาไหม
Pas le viril, la France, ça va.
ทางลงค่ะ ทางลง วันนี้ป้ามีดาราเนาะ <laughs> ป้ามีดารา ป้ามีดารานะคะ วันนี้ป้ามีดารา โอ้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 น้องเดินมาแล้ว เดี๋ยวก่อนหน้าเขาเราจะไม่ เราไม่กล้าโดยตรงเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยว หลบก่อน นะคะ นี่ก็ทางลงค่ะ แต่ว่าป้าไม่ลงทางนี้ เดี๋ยวป้าจะขึ้นนะคะ ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวป้าไปลง ตรงโน้น อุ้ยทุกคนมีแกะค่ะ มีแกะ มีฝูงแกะ โอ้ชู แหม ป้าจ่าย ปั่นจักรยาน มีแกะทุกคน มีแกะด้วย เห็นไหม แกะ เหลือ 17% Fini Fini อ๋อโอเค อ๋อมีอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ป้าข้ามตรงนี้ หูป้าเริ่มอื้อทุกคนค่ะ ป้ากับบนดอยเนี่ย ความกด ความอะไรนะคะ ป้าจะแพ้ทุกคน ใบไม้ร่วงค่ะ ทุกคนดูใบไม้ร่วง ปลิวค่ะ ปลิว ใบไม้ร่วงจริงๆนะคะ เขาปลิวอยู่ไม่ได้โกหกนะ แต่จะเห็นไหม หูป้าอื้อ พอลมมาเขาก็ร่วงค่ะ มีอีกสองนะคะ มีอีกสอง ตอนนี้ เห็ดก็ไม่ขึ้นตรงนี้ทุกคนค่ะ เดี๋ยวป้าจะมีวิธี แก้หูอื้อโดยการก้มลงนะคะ ให้หัวเราเนี่ยเตี้ยๆนะคะ เตี้ยระดับเข่าเลยนะคะ แล้ว หูอื้อจะหายนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ทางลงนะคะ ทางลงก็มีทางลัดด้วยตรงนี้ แต่ป้ายังไม่ลงนะคะ ป้าจะไปถึงตรงนี้ค่ะ น้องวิ่งนะ <laughs> ทุกคน นักกีฬา หูอื้อ ป้าหูอื้อเสียงป้าจะ บอกไปถูกเนาะทุกคน เอามีป้าจายอยู่ฝั่งโน้น อันนี้คือต้น ซากุระค่ะ ซากุระ แต่มันอาจจะเป็นเชอร์รี่นะคะเขาคล้ายๆกันค่ะ อาจจะเป็นเชอร์รี่ เชอร์รี่ก็ ลูก น้อยๆทุกคนลูกไม่ใหญ่ นก นะคะ พวกสัตว์ปีกเขาจะชอบ โอ้โห เจอ ทุ่งนานะคะ แล้วก็จะมี โอ้ยเนาะ แบตเตอรี่ป้าทุกคนค่ะเหลือ 13% โอ้ยวันนี้ป้ามาไกลไกลจริงๆค่ะ <laughs> ป้าแมวขาลุยนะคะ ถ้าลงตรงนี้ ทุกคน ถ้าลงตรงนี้มันจะเสี่ยงกับป้าไหมแข้งขา โอ้โห ถ้าลงตรงนี้ก็ลงไปทางเดิมนะคะ ไม่ได้การแล้ว เดี๋ยวป้าเดินขึ้นไปตั้งหลักนะคะ ตรงนั้นมันจะปลอดภัยสำหรับป้า โค้งหน่อยไม่เป็นไรนะคะ แล้วเราก็เดินไปลัดทางโน้นทางลงนะคะบ้านป้าอยู่ตรงโน้นนะคะ รถกระเช้า เขาสุดตรงนี้ทุกคนและตรงนี้ก็เป็นสถานที่ ป่าชันเป็นที่จอดรถนะคะแต่ว่ากลางคืนน่ะรถไม่เยอะเขาก็จะมาแข่งขันกัน ประลองความเร็วนะคะ คนเดินอยู่เยอะเลยนะคะ แล้วมีจุดปิกนิกเยอะทุกคนปิกนิกนะคะให้ นำอาหารมา แดดส่องภูเขาค่ะ ไม่ใช่ภูเขาอ่ะป่าแล้วมันจะสะท้อนสีเนาะ เพราะว่าใบไม้เปลี่ยนสีแบบนี้ค่ะ อันนี้ถั่วต้นนะคะทุกคน อันนี้คือต้นถั่วค่ะ ถั่ว ดงเขาเลยแต่ป้าตอนที่เขาร่วงป้าไม่มา ไม่เปลี่ยนสีแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ